Hi everyone วันนี้จะมากินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวให้ดู <laughs> ว่าทำไมเราไม่ค่อยกินข้าวเหนียว บางทีถ้าจับไปจริงเราก็จะกินอยู่ถ้าไม่มีอะไรกิน อย่างเช่น เออช่วงนี้ก็ร้านก็จะปิดกันเยอะก็จะมีแบบปิ้งหมูกับตับ ปิ้งหมูกับตับไก่นะ อาหารหลักของเด็กๆหลายๆคนมื้อเช้าที่แบบง่ายและเรียบง่ายและก็เร็ว เนี่ย ข้าวเหนียวห้าบาท ถ้าสิบบาทน่าจะได้เยอะกว่านี้ แต่อย่างว่าแหละเด็กก็ต้องใช้พลังงาน แต่เราก็แก่แล้ว <laughs> ใช้พลังงานกันแล้ว คือ อย่างว่าระบบระบบในการเผาผลาญมันก็ต่างกันถูกปะเด็กๆเนี่ยโอ้ยกินสิบบาทเนี่ยถือว่าอิ่มท้องในมื้อเช้า เพราะต้องมี energy ในการเล่นวิ่งนั่นนี่เดินเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสไตล์นั้น เนี่ยปิ้งตับ สุกไหมเนี่ย ปกติแล้วปิ้งตับมันมักจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสุกอะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นเลือดแดงใช่ไหมนี่ข้าวเหนียว เราก็จะบี เขาเรียกว่าบีบี บีตับตับมันจะไหม้เร็วไงเนี่ยบีตับบางทีเราก็ยีแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆอืม อร่อยอะตับหวานเนาะหนังว่า ตับคือแหล่งที่ผ่านน้ำตาลที่สุด How many pieces do you have there? อืม ช่วงนี้แฟนกำลังชอบขนมถ้วยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้อ่ะปิ้งตับปิ้งหมูไม้ละสิบบาทแล้วสมัยเราเนี่ยสามอะไรนะ เจ็ดไม้ยี่สิบ ไม้ละห้าบาทไม้ละสามบาท ในยุคยุคนั้นนะเนี่ยสิบบาท อืม สมัยก่อนเรายังกินอ่า ส้มตำ ส้มตำถุงละสองบาทหรือบาทหนึ่งอ่ะ แบบ ฮีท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 กินในถุงอ่ะมันจะเป็นถุงคล้ายๆถุงไซส์เนี้ยแต่น่าจะไซส์เล็กกว่านี้อยู่ เป็นถุงเล็กกว่านี้เขาก็จะทำเสร็จแล้วแล้วก็ทำเป็นห่อ ซื้อกินแต่ก่อนก็อยู่โรงเรียนหมาแข้งเนาะก็จะซื้อกินอยู่ฝั่งที่ขึ้นรถสองแถว ก็จะมีอ่าเราไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขายังขายไหมแกขายน้ำน้ำอ้อยหรือน้ำตาลน้ำตาลสดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเราก็จะไปซื้อส้มตำอยู่นั้นมากินแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นละสองไม้แล้วก็ กินกินกินแล้วก็หืมกินน้ำปลาร้าอะไรเงี้ยโอ้โหคิดถึงเวลาวัยเด็กมากเลยนะคนที่พูดถึงเรื่องเด็กเนี่ยแสดงว่าแก่แล้ว <laughs> ตอนนั้นก็บาทหนึ่งหรือสองบาทอะจำไม่ได้ สมัยนั้นนะ อืม น่าจะเป็นครั้งแรกที่กินข้าวเหนียว <laughs> ออกกล้องจริงๆโดยปกติแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงข้าวเหนียวเพราะข้าวเหนียวมันเป็นอะไรที่กินเพลินและกินมันมาก ถ้าเรามีผักข้าว อืม ถ้าเรามีผักข้าวนะ กับข้าวสามอย่างมีแกงอย่างเช่นอ่อมอ่ะ มีแจ่วปลาร้ามีหมูอย่างเงี้ย ข้าวห้าบาทเนี่ย คงจะไม่พอเราคงจะกินเกือบเต็มถุงอ่ะ อ่าถ้าถ้าเทียบในปริมาณนะมันก็จะเยอะมันก็ทำให้เรากินข้าวเช้าเยอะมากแต่อย่างว่าแหละคนอีสานก็จะกินข้าวเหนียวเพราะข้าวเหนียวมันอยู่นานแล้วมันก็สามารถทำงานได้นานอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าย่อยระบบ ช้าลงคือ เขาเรียกว่าคนที่ทำงานหนักอย่างเช่นทำทำไร่ทำนาทำสวนอ่ะกินข้าวเหนียวมันก็จะอยู่ท้องแต่ถ้ากินข้าวสวยมันก็ อาจจะเผาผลาญได้ง่ายกว่าเร็วกว่าแล้วก็อิ่มไม่นานอะไรประมาณนี้ในความรู้สึกเรานะเพราะว่า เราคิดว่าข้าวเหนียวเนี่ยอิ่มนานจริงๆสำหรับเราเราไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนเราไหมแต่อิ่มนานจริงๆอยู่ได้นานแล้วก็ เราจะกินข้าวเนี่ยเกินตัวเหมือนกับว่าข้าวเนี่ยปริมาณสักห้าบาทหรือสิบบาทเนี่ย ก็ ถ้าเป็นกระติบข้าวมาใหญ่ๆเลยส่วนมากแต่ละบ้านจะมีกระติบข้าวใหญ่ติบนึงสำหรับคนทั้งบ้าน ก็จะกินกินกิน ตอนเช้าอย่างเงี้ยเต็มติบเหลืออยู่ครึ่งติบอะไรเงี้ยนะคือแบบโอ้โหกินหลายคนไงก็แบบ เราปริมาณและกะปริมาณไม่ได้นั่นแหละทำไมคนถึงเป็นเบาหวานเยอะเพราะว่าเนี่ยเรากินข้าวเยอะ บอกว่าเลยที่เป็นเบาหวานเพราะว่ากินข้าวเยอะเพราะแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็จะ เข้าไปสู่เส้นเลือดใช่ไหมนั่นแหละทำไมคนแก่คนไทยแถวอีสานถึงเป็นเบาหวานเยอะเพราะว่ากินข้าวเหนียวนี่แหละข้าวเหนียวไม่ใช่ว่าดีนะข้าวกอขอไม่ใช่ไม่ใช่ว่าดีกินเยอะมากก็ไม่ดีน้ำตาลมันเยอะ ใครที่อยากลดน้ำหนักเปลี่ยนจากข้าวเหนียวเป็นข้าวสวยหนึ่งจาน แล้วก็กินเท่านั้นแหละพอ ก็เปลี่ยนจากข้าวสวยเป็นเส้น อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว หรือว่า วุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ย วุ้นเส้นก็ต้องเป็นวุ้นเส้นในน้ำซุป อย่างเช่น พวก อ่า ยังไงอะ พวกต้มจืดหรืออะไรอย่างงี้นะ ที่ไม่ใช่ข้าวนะ คือเปลี่ยน ถ้า ถ้าอยากจะให้มันเบากว่านั้นก็คือเป็นพวกเส้น เพราะเส้นมันจะย่อยง่าย แต่ถ้าเป็นข้าว ข้าวสวยเนี่ย ก็จะย่อยดีระดับหนึ่ง แต่ข้าวเหนียวเนี่ยย่อยยากมาก อันนี้คือสาระทั้งนั้นเลยนะ ที่เหตุผลที่เราไม่ค่อยกินข้าวเหนียวกับอะไร เพราะว่าหนึ่ง ถ้าจะเราจะกินกับข้าวเหนียว ทุกอย่างกับข้าวที่เป็นอาหารอีสาน เรามักจะกินกับข้าวสวย เพราะว่า แปลกไหม เหมือนกับว่าแฟนเราเนี่ยกินส้มตำ นางกินส้มตำนางจะกินข้าวเหนียว นั่นคือพื้นฐานในการกิน ส้มตำเลย คือต้องมีข้าวเหนียวถูกปะ แต่เราอ่ะจะแปลกชาวบ้านเขา เราจะชอบกินข้าวสวย เวลาเราไปร้านส้มตำหรือร้านอะไร ถ้าไม่มีข้าวเหนียว เออ ถ้าไม่มีข้าวสวย เราก็กินข้าวเหนียวได้ แต่มันจะทำให้เรากินเยอะ เพราะเราไม่รู้ปริมาณของตัวเองว่าตัวเองอ่ะกินเยอะมากแค่ไหน <laughs> ถูกไหม แต่เวลาเราไปร้านทุกร้าน ส่วนมากจะสั่งข้าวสวย ถ้ามีข้าวสวยนะ ร้านส้มตำร้านนั้นจะมีข้าวสวย เราจะสั่งข้าวสวยตลอด เราจะไม่ค่อยกินข้าวเหนียว เพราะว่า มันหนักท้องอ่ะ เออ แล้วเป็น เป็นอะไรที่เราเป็นคนหนึ่งที่ท้องผูกอยู่แล้ว แล้วแบบถ่ายยาก ขนาดกินข้าวสวยยังแบบถ่ายยากเลยอ่ะ แล้วยิ่งกินข้าวเหนียวโห ข้าวเหนียวยิ่งเหนียวมาก ยิ่งทำให้ระบบขับถ่ายนี้ยากขึ้นไปอีกถูกปะล่ะ มากินข้าวหรือมาฟอยเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปกินก่อน เราซื้อมาสองไม้ จริงๆอ่ะ แค่นี้อ่ะมันไม่อิ่มสำหรับเรา ปกติอ่ะเราสามารถซื้อมาสี่ไม้เลยนะ แล้วก็กินข้าวเหนียวสักสิบบาทนะโคตรอิ่มแน่นอน แต่ พยายาม ควบคุมปริมาณ เพราะว่าข้าวเหนียวน้ำตาลเยอะมาก ก็เลยอ่ะห้าบาทพอแล้วกัน ไม่ต้องเอาถึงสิบบาทหรอก สิบบาทมันก็จะเหลือ หรือว่าถ้าสิบบาทมันจะโคตรอิ่มอะสำหรับเราอย่างเงี้ย คือกะปริมาณให้มันโอเคว่าต่อวันต่อมื้ออะไรเงี้ย มันจะดีที่สุด นั่นแหละถึงบอกว่าใครที่อยากจะลดน้ำหนัก ก็คุมตั้งแต่เปลี่ยนจากข้าวเหนียวเป็นข้าวสวยแทน หรือว่ากินข้าวกล้องข้าวเบอร์รี่อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย ปกติเห็นไหมเวลาเรากินข้าวปกติจะกินกับข้าวสวย ถึงจะเป็นหมกก็ช่างฉันก็จะกินกับข้าวสวย ถึงจะเป็นลาบหรือ ลาบหรืออะไรก็ช่างที่เป็นต้มอีสานอีสานเราก็กินกับข้าวสวยได้ปกติของเราเลยเพราะว่า ก็เราชอบกินอาหารแนวอีสานอีสานเหมือนกัน แต่เราก็ไม่อยากกินข้าวเหนียวเพราะมันหนักท้อง เรากินข้าวสวยเรายังรู้ปริมาณอ่ะนี่ข้าวหนึ่งจานนี่คือหนึ่งมื้อแล้วนะ ห้ามเพิ่มห้ามเติมอะไรอย่างเงี้ย ตักพอดี ก็แค่นั้นคือจบ แต่ถ้าข้าวเหนียวเนี่ยกินไปเรื่อยๆ กินแบบเพลินอ่ะ มันนั่งกินนาน ถ้าใครสังเกตนะ ใครที่มีพาข้าวในบ้านแล้วแบบนั่งกินจะรู้ว่าการกินข้าวเหนียวเป็นการกินที่นานมาก โอเค ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ วันนี้กินหมูปิ้งกับตับไก่ ฝรั่งไม่กินตับนะ <laughs> บอกไว้ ฝรั่งไม่กินเครื่องใน โอเค ยังไงก็ไปแล้วอาหารมื้อเช้า ง่ายๆ เรียบๆ ทุกคนกินทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย